นี่จ้ะ ดอกเห็ด โอ้เป็นจุ่มเลย โอ้ยดอกนี่ นี่ก็เหรียญ10จ้ะ น้องเบิ่งในดอกเห็ดเผาะ นี่จ้ะ เห็ดเผาะหนังจ้ะ ป๊าด นี่สะเอใจเบิ่ง โผแน่ง เอ้ยนี่จ้ะ น้ำขึ้นไว้ให้ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกๆคนค่ะ มาพบมาพอกับสาวเอคนเมืองเดียดคือเก่าละค่ะ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ สิมันเห็ดหยังแหน่หรือว่า สิได้หยังเนาะค่ะหาอยู่หากินตามริมห้วยริมหองค่ะ กลับมารุนมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวเอนำนี้เด้อค่ะ ปาดน้ำห้วย ฝนตกสองรอบค่ะ แต่ว่ารอบที่สองนี่บ่แห้งปานใด รอบแรกนี่แห้ง ปาดทางขาม เบิ่งค่ะ อ๋อ มันพากันมาเลื่อยใหม่จนแปลนเลยตัวนี้ วันนี้มาโดนหรอก ฟังทางนี้บ่เคยมาจักเทื่อ มันขามได้ค่ะก็เลยว่าอยากลองมาหาเบิ่ง สิมานบ่น้อ มานี่เด้อ รอจ้าเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ ปาดพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ นี่ พี่ กลางฟังหวยเลยจ้ะ ดอกเลี้ยงกันเลยเก็บเลยจ้ะ เอาบ่คิดว่าเห็ดเข็มมันจะออก ตั้งกล่องยากยากจ้ะ ตัดเอาตะขาก่อน มันออกอยู่ฟังหวย เดี๋ยวค่อยมาตัดขากันจ้ะ ตั้งกล่องบ่ได้ ออกเป็นคูเลย สองดอกนี่จ้ะเขี่ยเห็ดเพาะค่ะ เก็บกันเลยจ้า ดอกกำลังเป็นเอง ผีเสื้อเดิน ดอกนี้ โอ้ยพี่น้อง สองดอกเฮียงกันจ้ะ นี่ นี่ ปาดนี่จ้ะ ดอกเห็ด ออกเป็นจุ่มเลย โอ้ยดอกนี่ นี่ก็เหรียญ10จ้ะ สุดยอด นี่เก็บไปใส่แล้ว สามดอกจ้ะ โอ้สะออนดอกเห็ดขาวดีแฮง นี่ ปาดดอกเห็ดอีพ่อ เขี่ยปีนไปปีนมาอยู่ เกิดอยู่ใต้ใบตองเด้อจ้ะนี่ หกแห้ง ดอกหนึ่ง นี่เห็ด เขาเอิ้นเห็ดหยังเนาะ โอ้ยพี่น้อง สองดอกเฮียงกันจ้ะ นี่ อ่อนๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ พี่พ่อยังมีดอกเห็ด ตายมีแต่รุ่นเหรียญ10เลยจ้ะนี่ นี่ค่ะเจออีกแล้ว เห็นว่าดอก นี่จ้ะ ดอกนึงค่ะ แม่บ่เห็นด้วยจ้ะนี่ ตาย โอ้ยพี่ นึกว่าอีหยังแตกเขิบจ้ะ นึกว่าอีหยังแตก นึกว่าห้อยตีนกล้วยบ่แม่นจ้ะอันนี้เห็ดเผาะฟังทางนี้ จิ้ม เห็นอันไหนแตกก็คือจิ้มเลยนะคะตัวนี้ นี่จะดอกหนึ่ง นี่แตกเถิบนี่ นี่จ้ะ นี่บ่ได้จิ้มเลย ตัวนี้แม่นบ่มีห้อยคนเหยียบโอ้ย มันมีห้อยตีนกล้วยน้ำนอนอยู่นี่เขี่ยไปเขี่ยมาจ้ะพี่น้อง สามดอกข้างกันนี่จ้ะโอ้ยเขี่ยไปเขี่ยมาพี่โอ้ย สุดยอด นี่ค่ะ เอา จังสิ อุ้ย โอ้พี่จ้ะดอกหนึ่ง เนี่ยบ่เห็นเลยเด่น ดอกเห็ดเบิ่งยากแห้งจ้ะ โอ้ย จักหอยข่วยจักหอยอันนี้โอ้ยจ้ะ ถ้าบ่สังเกตก็บ่ฮู้เลยจ้ะนี่ นี่ ดินแข็งคัก นี่ค่ะ ที่เห็นแตกซ้ำหนึ่งก็ จิ้มเบิ่งค่ะ นี่มันแก่แน่ กล้วยเหยียบ เบิ่งค่ะ ป่าเพิ่นเอากล้วยมาลามแถวนี้เนาะ อยู่ป่าปาล์มเพิ่น มันออกอยู่ในป่าปาล์มนี่จ้ะเป็นหุ่มย่างคือเก่าแล้วจ้ะ คอยเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ แต่เสียดายแฮงจ้ะเบิ่ง บ่คิดว่าสิเป็นดอกเห็ดเบิ่ง ดินแตกเกือบซ้ำนี่ โอ้ยพี่จ้ะ ตาย เอาใหม่จิ้มเบิ่งซื่อๆแหม่คิดว่ามันเป็นแตกอีหยัง แตกเห็ดจ้ะ กำลังพ่นขี้ดิน พี่ เห็ดเผาะขี้เถ้าไฟ โอ้ยดอกเห็ด สุดยอดค่ะ นี่ค่ะดอกนึง ตีลังกาเลย นี่ดอกนึง นี่จ้ะ ไข่ กำลังแตก โอ้ โอ้ ไข่บ่ทันใหญ่ปานใด แต่ว่าก็เอาได้อยู่ นี่รออีกก่อนมันสิฟอบ่เอาเปิดพอแล้ว ดอกแล้วดอกมันยังหน่อย กำลังขึ้น อ๋ออันนี้เน่านี่จ้ะ งัดขี้ดินขึ้นเลย พามาปาดขาเห็ดออกจ้ะ บางดอกก็ได้ปาดแล้วเด้อจ้ะนี่ ปาดออกหลายๆก่อน อาศัยมันเกิดอยู่แถวนี้นำ อันนี้มันแข็งโพด มันแข็งเลยค่ะเห็ดนี่ ขาเพิ่น เห็ดผึ้งขาลาย ขมนิดๆค่ะขมบ่แห้ง แกงแซ่บ ดอกอ่อนเท่ากับอันนี้นี่ ดอกกำลังพอดีจ้ะ ดอกบ่ใหญ่แห้งอันนี้ขาโกน ผู้เฒ่ายำบ่ได้ ปีที่แล้วซาเอก็เก็บไปอยู่ ยำกึดๆดี เน่าก็บ่เอา นี่แต่ได้รุ่นนี้ก็จะดีเนาะ ขานบ่ใหญ่ เห็ดผึ้งเหลือง อันนี้เตะเสียดายเอามันก่อน ขาแข็งแข็ง ปาดออกนี่ค่ะอยู่ฝั่งกอไผ่ ผ้าขามาเก็บ เห็ดเผาะ จะเอาเสือนไว้แถวนี้จ้ะ พี่น้องโอ้นี่ดอกหนึ่งเสียดาย โอ้ยเบิ่งจ้ะ ใครเห็นยัง นี่ ความหมานพี่น้องจ้า นี่จ้ะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะแกจะพ่อโลนะจ้ะดอกมันใหญ่ เบิ่งนี้นี่ เห็ดเผาะไฟอันนั้นไต่ใบตอง ใบตองย่างเด้อค่ะต้นย่าง ยางนาต้นยางนา ยางนาโอ้ย นี่ค่ะเห็ดเผาะ นี่เห็ดเผาะนี่ มันสีสองสีแล้วค่ะนี่ นี่มันมีสองสี นี่เห็ดเผาะไต่ใบตอง อันนี้เห็ดเผาะอยู่เทิง อันขี้เถ้าไฟค่ะดอกก็จะดำๆนี่ โอ้แต่สะอ่อนเห็ดเผาะเดี๋ยวพาไปลุ้นอีกค่ะพี่น้องสิได้เพิ่มบ่ เห็ดหยังนี่ เอาเห็ดผึ้งเหลือง ตั้งกล้องบ่ได้เด้อค่ะ ดอกบ่ทันใหญ่ปานใด ดอกมันบ่ทันใหญ่ปานใด ดอกนี้กระแตกินจ้ะ มันค่ะพี่น้องดินแตกเขิบ สิมีเห็ดพอบ่นี่ พามาเลาะโคกเนาะจ้ะหลังจากที่เลาะห้วยแล้วมาเลาะอยู่โคกแถวหน้าเจ้าของจ้ะ มันคืออีหยังแตกเขิบ เดี๋ยวเอาเสียมจิ้มเบิ่งจ้ะ เป็นอันนี้เนาะ มีเห็ดบ่หญ้าคาบ่เฮ้ยเห็ด ตายนี่จ้ะ นี่ บ่ได้เอาถุงมือมาอุ้ยกำลังเป็นไข่แหม หาถุงกันจ้ะใส่ถุง อุ้ยนี่ค่ะเป็นไข่ถมไว้ถมไว้ ป้านี่ ไข่หนึ่ง อุ้ยนี่จ้ะ กำลังสิไงขี้ดินขึ้นพี่น้อง ดินมันแกน อันนี้เห็ดเผาะหนัง ดินทราย นี่ทาเบิ่งอันนี้จ้ะ อุ้ยนี่ไข่ ถุงไหน โอ้ ฟ้าก็ฮ้องมื้อนี้เอ้า อุ้ยสิได้ถ่ายคลิปบ่นี่ ใช่ล่ะไข่เห็ด มันจักดอก ปาดมือตื้อๆมาเนาะ มาซาโพด โอ้ย ฝนก็สิตกมาก่อนแล้วเนาะ นี่ เอาไปก่อนนะจ๊ะ ทำเวลา ใครเนี่ย พี่ใจเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งในดอกเห็ดเผาะ นี่จ้ะ เห็ดเผาะหนังจ้ะ ปาด น้องมันเป็นดอกเห็ดหรือไข่ไก่นี่ <laughs> เบิ่งจ้ะ โอ้ยโผดโผ เห็ดเผาะหนัง <laughs> แต่ว่าออกบ่ค่อยหลายปานใด นี่ค่ะ นี่ ไข่เห็ดเผาะโอ้ย สะเอ็ดให้เบิ่ง โผแน่ เอ้ยนี่จ้ะ สามดอก เต็มกำมือมาค่ะพามาเบิ่งผลงานของมัน เด้อ พี่น้องจ้า นี่คือเห็ดรวมเห็ดเผิงขาลายเห็ดเผิงเหลืองจ้ะ ฝั่งนี้คือเห็ดเผาะ เดี๋ยวก็รวมกันบันไดมีขี้ดินหลาย เห็ดเผาะพี่น้องจ้า ดอกเห็ดเผาะจะเป็นหอม โอ้ดอกนี้แตกเลย เคลียร์แห้งเนาะค่ะ นี่ ผลงานของมันนี้มารัวๆคือเก่าจ้า ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สาวเอนำนี้เด้อค่ะ นี่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ